ดวงวันเสาร์ที่ 6 กรกฎาคมค่ะ วันนี้ดวงดีที่สุดเป็นคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ วันนี้จะได้ไปเที่ยวที่เก่าๆเดิมๆที่เราเคยไปแล้วค่ะ ร้านอาหารที่เราเคยไปแล้วรสชาติอร่อยก็เลยกลับไปทานอีก หรือว่าเป็นที่เก่าๆที่โบราณค่ะ เช่นไปไหว้พระอยุธยาค่ะ แล้ววันนี้เป็นวันที่เข้าหาผู้ใหญ่ได้ดี ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีค่ะ วันเกิดวันอาทิตย์ค่ะ วันนี้จะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับการเดินทาง เกี่ยวข้องกับรถเข้ามาค่ะ เช่นไปดูรถใหม่ เพราะว่าคิดอยากที่จะเปลี่ยนเอามาใช้ทำงาน หรือว่าได้เดินทางไปในที่ที่เราต้องเข้าไปจัดการแก้ไขปัญหา เข้าไปจัดการเรื่องงานก็ได้ค่ะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ วันนี้เป็นวันที่พักผ่อนวันหนึ่งของเราค่ะ ไม่เอาเรื่องงานเครียดๆมาใส่สมอง ก็เลยออกไปเที่ยวพักผ่อนค่ะ แล้วก็ไปเยอะมากๆด้วยไปหลายที่ไปมากกว่า1ที่ค่ะ แล้วแต่ละที่ก็คือจะเป็นทริปแบบปุบปับไม่ได้คิดไม่ได้ตั้งใจที่จะไปมาก่อนค่ะ คนเกิดวันอังคารค่ะ ยังใจจดใจจ่อนะคะ กับการทำงานอยู่ เพราะว่าตอนนี้งานที่เราจับไว้ทำไว้อะค่ะ มันเป็นงานที่ต้องพิถีพิถันมากๆ ห้ามผิดแม้แต่นิดเดียวเลย เรากลัวว่าเราจะทำอะไรพลาดไปค่ะ วันนี้ก็เลยยังทำงานอยู่ ยังตั้งใจอยู่ แล้วก็ยังจะเอางานตรวจดูอยู่ค่ะ คนเกิดวันพุธค่ะ มีลงเรียนสิ่งใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ หรือว่า skill ใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเรียนรู้มาก่อนเลย เพราะว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะใช้ความรู้มาพัฒนาตัวเอง การลงเรียนอันนี้จะดีมากๆค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เราประสบความสำเร็จค่ะ คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ถ้าเกิดเดินทางไปในที่ที่เราไม่คุ้นชินมาก่อนนะ มันจะมีเรื่องขลุกขลักนิดนึง มีเรื่องที่ทำให้เราหงุดหงิดค่ะ ก็ให้เราตรวจสอบเส้นทางให้ดีๆก่อนที่จะไป หรือว่าถ้าเราดูแผนที่ไม่ออกค่ะ ให้ถามคนที่รู้เพื่อลดการเสียเวลาแล้วก็ค่าใช้จ่ายค่ะ เกิดวันศุกร์ค่ะ ถ้าเกิดวันนี้นะมีคิดอยากจะซื้ออะไรที่ต้องใช้เงินในอนาคตหรือว่าใช้บัตรเครดิต อันนี้ห้ามเด็ดขาดเลยค่ะ เพราะว่าดอกเบี้ยมันจะบานปลายได้ แล้วมันจะไม่ได้ต้องซื้อชิ้นเดียวค่ะ มันจะต้องซื้อต่อไปเรื่อยๆอีกหลายๆชิ้นทำให้เราหมดเงินเยอะมากๆค่ะ